เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับภารกิจ Mudwater Panfish นะครับผมภารกิจบ่อ4นั่นแหละนะครับเราดูที่รางวัลภารกิจก่อนรางวัลภารกิจก็คือสายเอ็นฟูโรคาร์บอนนะครับผมความยาว 1,000 เมตร test 5.5 กิโลนะครับโอเครับภารกิจไป เราตกอะไรบ้างมาดูไปตก Bloodnose Minnow ครับผม Common Shiner Blacktail Shiner Bluegill Pumpkin Seed นะครับ Green Sunfish White Crappie นะครับ Black Bullhead นะครับแล้วก็ Channel Catfish ครับเยอะมากเยอะจริงๆนะครับเราน่าจะต้องใช้ทั้งคันทุ่นและคันหน้าดินช่วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปตกตรงไหนของบ่อซื้อใบอนุญาตให้เรียบร้อยเจอกันโอเคเข้าบ่อครั้งแรกนะครับผมได้เงินคืน200นะครับแล้วบ่อนี้มันเป็นคลองนะครับทุกคนน้ำมันไหลเร็วเร็วมาก เข้ามาถึงก็ปรับเวลาให้เรียบร้อยตอนเช้าไปเลยครับผม7โมง7โมงเช้าวันอังคารนะครับเดี๋ยวเราก็น้ำมันไหลแรงมากเดี๋ยวเราค่อยๆตะล่อมข้างๆนี้ไปก่อนผมว่าไอ้จำพวกปลาไม้ประดับทั้งหลายอ่ะปลาเล็กปลาน้อยก็มันก็น่าจะกินทั้งหมดแหละผมว่านะโอเคสรุปแล้วเราจะตั้งขาตั้งได้แค่คันเดียวนะครับเพราะผมซื้อขาตั้งแล้วลืมเอามานะครับยอดเยี่ยมมาก แล้วเงินไม่เหลือด้วยกูเจ๊งแน่ทีนี้ โอเคเดี๋ยวลองดูกัน ตีลงไปตรงกลางๆเนี่ยเพื่อปลาดุกนะครับผมน้ำลึก 2.5 เมตร ส่วนไอปลาเล็กปลาน้อยเดี๋ยวเราก็หย่อนๆเอาเดี๋ยวก็น่าจะกินนะครับมันจะมีไอ้ bloodnose ตัวเล็กอะตัวไม่ถึงขีดอยู่เราเลยใช้เบ็ดเล็กสุดเป็นเบอร์10นะครับไปหาเบ็ดเบอร์16ไม่เจอนะเหมือนมันยังไม่ปลดล็อกอะไรไม่รู้เลื่อนหาแล้วมันไม่เจอดูน้ำไหลเร็วมากครับผมดูทุ่นเรา ไปแล้วตัวแรกตัวอะไรวะ ตัวแรกเป็น pumpkin seed ครับผม1ขีด Blacktail Shiner ตัวที่2เอาแล้วเหรอเอาแล้วเหรอ กระเด็นกระดอน <laughs> กระเด็นกระดอนไป bluegill ครับผม เฮ้ยหน้าดินมา หน้าดินมา หน้าดินมาหวังว่าจะเป็นปลาดุกนะครับผมหน้าดิน หวังว่าจะเป็นปลาดุก ตัวอะไร เย่นี่ไง Black Bullhead นะครับผมปลาดุกหัวดำ อะไรสักอย่างนะครับ เฮ้ยตัวอะไรวะทุนนะตัวอะไรวะหน้าดินทำไมเบาจัง จะตกปลาดุกไม่ใช่เหรอ อุ้ยถูกตัวด้วย White Crappie ครับผม นี่คือ Common Shiner เหลือ3ตัวแล้วเหลือเจ้าตัวเล็กสุดแล้วก็ Green Sunfish นะครับ Green Sunfish เหลืออีก2กระตัว เย้ เจ้าตัวเล็กมาแล้วครับผม Bloodnose Minnow แล้วก็หน้าดินมาด้วย จะถูกตัวไหม เหลือ Channel Catfish ตัวเดียว แต่เบามากเลยอะ เบามากเลยไม่น่าใช่แล้วอย่างเงี้ย Pumpkin Seed เย้ ครบแล้ว นี่ไง Channel Catfish เป็นยางนะครับ ตัวเล็ก 7 ขีด โอเคครับ ภารกิจนี้ได้มาแล้วครับผม เงิน 1,300 นะครับ เหรียญทอง 1 เหรียญ ภารกิจ Mudwater Panfish นะครับผมได้ Enfolo 5.5 โลด้วย ถือว่าดีนะ ในช่วงแรกถ้าทำอันนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วภารกิจ Mudwater Panfish เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม